สวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับ วันนี้มาวิเคราะห์สถานการณ์เหตุการณ์ ของ ประเทศไทยในช่วงนี้นะครับ บริเวณชายแดน ทางภาคเหนือนะครับผม อำเภอปายนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ฐานทัพ ว้าล้ำเข้ามาประเทศไทยนะครับ ประมาณสองถึงสองร้อยถึงสามร้อยเมตรนะครับผม ซึ่งจาก การที่ดูใน Google Map นะครับผม ก็จะเห็นได้ว่าฐานทัพทั้ง ห้า ฐานทัพของว้าแดงนี้ ล้ำเข้ามาไทยนะครับ กองกำลังของทหารว้านะครับผม ซึ่ง ตอนนี้นะครับ กองกำลังทหารว้าก็ น่าจะมีการระดม จำพวกปืน คอนะครับ ประเภท ปืนใหญ่นะครับ ก็มาเตรียมแล้วนะครับ รวมทั้งได้รับทราบข่าวว่าตอนนี้ก็ได้นำเอาพลซุ่มยิงนะครับผม ขึ้นมาเตรียมที่จะรับมือกับ กองทัพไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ กองทัพไทย ไม่ต้องไปเจรจาแล้วครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เขาพร้อมรบแล้วนะครับ ไทยควรที่จะจัดหนักเลยนะครับผม ใช้ เอฟ สิบหก นะครับ ใช้เครื่องบิน เอฟ สิบหก กิฟเพนนะครับ ในการโจมตี โจมตีให้หนักเลยนะครับผม เอาแบบชนิดที่โหโง่หัวไม่ขึ้นเลยนะครับผม ถ้าจะใช้กำลังทางด้านทหารราบนะครับ ก็คือเข้าไปเคลียร์ศพเท่านั้นเองนะครับผม ส่วนทหารอากาศก็ ใช้กำลังเข้าไปจู่โจมนะครับ เอาให้หนักนะครับผม ทั้งแจแดมทั้ง ระเบิดบอม บังเกอร์นะครับผม จัดหนักไปเลยนะครับผม รับรองได้ว่า จัดการขั้นเด็ดขาดได้นะครับ รอบบ้าน รอบเมืองนี่ก็จะได้เห็นในศักยภาพของแสนยานุภาพของไทยนะครับผม แสนยานุภาพของไทยระดับที่ ยี่สิบห้า ของโลกนะครับ ต้องทำให้เขาได้ประจักษ์ได้เห็นถึงความ ที่ไทยไม่ใช่เป็นกองทัพที่อ่อนแอนะครับผม เป็นกองทัพที่พร้อมที่จะรบนะครับผม เราต้องแสดงศักยภาพของกองทัพเราให้เขาได้เห็นบ้างนะครับผม บางครั้งการพูดการเจรจานะครับ เจรจาไปแล้วก็ ไม่มีประโยชน์นะครับ ในเมื่อเขาไม่รับฟังเรานะครับ ก็ต้องจัดไม้แข็งให้ไปเลยนะ ก่อนที่จะจู่โจมควรที่จะอพยพประชาชนนะครับบริเวณพื้นที่ แนวตะเข็บชายแดนนะครับออกให้หมดนะครับผม เพราะว่าทางฝ่ายว้า เขาต้องระดมยิงแบบไม่มีจุดหมายปลายทางแน่นอนนะครับผม เพราะว่าฉะนั้น ประชาชนที่จะได้รับผลกระทบมีแน่นอนนะครับควรที่จะ จัดการ จัดเตรียมการอพยพ ให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะทำการโจมตีนะครับผม เราก็มารอ รับฟังรอรับชมกันอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากที่ทางฝ่ายของเรานะครับให้เวลาในการเจรจาในการให้โอกาสในการที่ ทหารว้าจะ ย้ายฐานทัพออกจาก บริเวณชายแดนของประเทศไทยนะครับผมซึ่ง ประเทศไทยยอมไม่ได้นะครับทหารไทยยอมไม่ได้เลยที่จะให้ กองกำลังของฝ่ายทหารว้าที่จะเข้ามาตั้งฐานทัพอยู่ในฝั่งของประเทศไทยนะครับผม ถึงแม้ดูจะเป็นเหมือนระยะทางของการเข้ามาลุกล้ำอาณาเขต ไม่มาก สองถึง สองร้อยถึงสามร้อย เมตร แต่ว่า แม้เพียงหนึ่งเมตรก็เป็นไปไม่ได้นะครับประเทศไทยเรา นะครับผมต้องรักษาอธิปไตยนะครับ ต้องแสดงศักยภาพในการที่จะ ทำให้ ประเทศรอบๆบ้าน ของไทยเราได้เห็นถึงศักยภาพความยิ่งใหญ่ของกองทัพ ว่ากองทัพไทยเอาจริงนะครับ ในเรื่องของการลุกล้ำอธิปไตย เราไม่อยากที่จะรบกับใครนะครับแต่ว่า ใครก็ อย่ามาที่จะมาลุกล้ำอาณาเขตหรือมา ก้าวล่วงในเขตของไทยนะครับผม เพราะว่าว้านี่ก็ เราก็รู้กันอยู่แล้วนะว่า ว้านี่มีส่วนในเรื่องของ ขบวนการในการค้ายาเสพติดนะครับไม่ว่าจะเป็น ธุรกิจต่างๆที่เป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องในเรื่องของธุรกิจสีเทานะ ทำให้ เป็นเรื่องภายในของเขาแต่ว่ามันสร้างผลกระทบให้กับ ประเทศไทยเป็นอย่างมากครับเพราะฉะนั้นประเทศไทย จึงต้องจัดการขั้นเด็ดขาดนะครับในการที่จะไม่ให้ ว้าที่จะ ยึดเอาประเทศไทยเป็นฐานทัพ หรือว่า ว้าจะสถาปนารัฐขึ้นมายังไงก็ อย่าให้ไทยที่จะต้องเดือดร้อนนะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็ ต้องจัดการ ให้เด็ดขาดไปเลยนะครับผม